การโยบัญชาปลัดจังหวัดตาก ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ซึ่งท่านติดภารกิจสำคัญนะครับได้มอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่ ประธานในวันนี้นะครับผมรู้สึกภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับได้ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้มา ร่วมกิจกรรมพิธีที่สำคัญ ในงานอะโวคาโดสินค้า OTOP สร้างรายได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบล รวมไทยพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อย ในวันนี้นะครับ ครับจากการกล่าวรายงานนะครับของท่านนายกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ วันนี้นะครับทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมงานครั้งครั้งสำคัญในโครงการเทศกาลอะโวคาโดสินค้า OTOP สร้างรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่ดีของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระ นอกจากเป็นการส่งเสริม ผลไม้อะโวคาโด ของ เกษตรกรอำเภอพบพระแล้วยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ได้มีโอกาสได้รู้จัก สินค้าดีๆนะครับในพื้นที่อำเภอพบพระของเรานะครับ ปัจจุบันอำเภอพบพระมีเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบราย มีพื้นที่ปลูกแบบแปลงเดี่ยวและผสมผสาน รวมพื้นที่เก็บเกี่ยว แปดพันแปดร้อย ไร่ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี เนื่องจากผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด ปัจจุบันราคาจำหน่ายผลผลิตหน้าสวนอยู่ที่กิโลละ สามสิบบาทถึง หกสิบบาท จึงมีการขยายพื้นที่ปลูกขึ้นอย่างรวดเร็ว
คุณภาพ
อย่างไรก็ตามนะครับ วิธีการปลูกอะโวคาโดตามวิธีดั้งเดิมของเกษตรกรคือการปลูกจากเมล็ด
นอนครับ
ซึ่งมีผลทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง ยากต่อการ จัดการผลผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐาน ดังนั้นปัจจุบันจึงได้มีเทคโนโลยีการถ่ายทอดเทคโนโลยีช่วยแก้ไขปัญหาที่สำคัญแก่เกษตรกร อะโวคาโดถือว่าเป็นผลไม้ที่ มีคุณค่าทางอาหารสูง ปัจจุบันเป็นที่นิยมของผู้บริโภคจำนวนมาก ตลาดของอะโวคาโด ก็ยังมีอย่างแพร่หลายอย่างที่ท่านนายกได้แจ้งไว้นะครับ มีตลาดรองรับยังมีความต้องการเป็นจำนวนมาก เพียงแต่ว่าเรา ต้องพัฒนานะครับพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นที่ให้เป็นที่ต้องการ ซึ่ง ในพื้นที่ของอำเภอพบพระก็ได้มีการ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาตามลำดับนะครับ สายพันธุ์ที่ ด้อยคุณภาพเราก็คัดทิ้งไปจำนวนมาก จนมาถึงปัจจุบันเราได้สายพันธุ์ที่ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่เป็นที่ยอมรับ ของตลาดทั่วไปก็คือสายพันธุ์ ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์แปด พื้นเมือง ศูนย์แปด เราได้จดทะเบียนเป็น ไอ จี ของพื้นที่ไปแล้วนะครับ ก็อย่างก็ขณะนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับของ ผู้บริโภคทั่วไปและมีราคาค่อนข้างดีนะครับ ราคาค่อนข้างดี ตรงนี้ทาง ส่วนราชการก็พยายามเข้ามาส่งเสริมพวกเรานะครับเพื่อ